จุมเรียบซัวแม่โอบองปะโอนกัมพูเจียกุ๊กๆุคเนียจ้าสวัสดีจากอเมริกานะคะสวัสดีเอฟซีของเมทุกทคนเลยค่ะ Hello everyone Welcome to my channel and welcome to my new follower Thank you so much for watching and supporting my channel สมออก,กุนแดบองปะโอนเตียงออกเมียนตึกเจดัดโอยบองเมยโมระโหดจ้า Today I have a new Cambodian reaction video วันนี้นะคะเมบอกเลยนะคะว่าเมจะมา reaction เพลง Run the Town ค่ะเป็นเพลงที่ฟิชเจอริงกันระหว่าง เอาวันดานะคะฟิชเชอร์ริงฟักกิ้งฮีโร่ฟิชเชอริงน้องสป라이แล้วก็ฟิชเชอร n g ิงกับวันมิวเขาโอ้โหแต่ละคนเนี่ยเป็นนักร้องที่เป็นสเปเชียลมากๆเลยนะคะเป็นเจ้าพอ่อวงการแรปเลยนั่นเองค่ะเอาเขามาข้อแรปกันนะคะเมมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเมเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ตื่นเต้นตามเมค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะนั่นก็คือเพลง r u n t h e Town นั่นเองค่ะโอ้โหเป็นเพลงที่ฮอตมากๆแน่ๆเลยค่ะไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตื่นเต้นมากมาก Let's get started is coming มาแล้วค่ะรนชา wonder Always making never bored จากแม่สายจังหวัดเชียงรายกูกลายมาเป็น king of the north Yeah take it all get what I want pay the cost to be the boss และเกมอบทนกูมีความจำเป็นที่ต้องฆ่าศัตรู Feel that pain มันควรแก่เกมไม่ต้องมาคิดกู Big t h a t s u i t I'm in my suit i f you g o t ่อนครูอา I win my crew ถ้าใครคูปหอมลงที่หน้าปั๊มตู้และในศัตรูกูเลยเหมือนดาร์บีจากบนี้ต้องไปจนถึงปาราดีไม่กวนนั่นไหนใครจะขับมารวิวมีที่หา 빈사 o b i 에 You a see me, yeah Hope you're talking my nine mind Till when I tell you don't speak, cool. yeah Speak it yeah I'ma speak it leech, yeah I came for nothing that turned to something Till like, I take what's out of need, yeah I never sell myself. I'm Welcome to Cambodia wow, welcome to what? the place of wonder from City Bank of Sydney Life Life from Somebody the ball with clay ខ្ញុំនឹងសង្ខេបឲ្យខ្លី Pull <coughs> up on oh my like Pull up on my team like គ្រឹបមកយំយំទៅអស់សល្បាក់មានមុខម៉ត់ ស so, so, wow. ុំលងសែងនឹងមុនលើបារមីដូចជាបានរិមល័យដូចជាស្ាក់ខ្ញុំមិនចោះវ៉ោគេថាយខ្ញុំខ្មែងតែខ្ញុំព្រាបដូចព្រਿੰតមួយច្រោះគេថាលេងៗគេចង់ខាយកថាំងទៅចង់ពេលយើងស្គ ੋਰ ពេលយើងបាពេលយើងពោពេលយើងត្រាំង បាត់មិនបញ្ជាក់តេញឯសាបាចម្រៀងនឹងចម្រៀងនៃគំនិតកើតឃើញចិត្តតអ្នកមណៃស្មាននោឃើញខ្ញុំនៅទីខ្ពស់នៅនៅបាតឆ្លួរនៃឯងមណៃច្រាមបើមានដូងទាំងមួយមិនមិនខ្ញុំកំពុងបសារតាម สุดยอดมากมากเลยค่ะว,ว้าวนี่นะคะก็ฮอตมากๆเลยค่ะ เป็น M.V. เป็น Masterpiece M.V. เลยนะคะสมกับที่เราตั้งหน้าตั้งตารอ M.V. นี้เลยค่ะโอ้โหเป็นการคอร์รปกันที่สุดยอดมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันด้าน,นะคะ่ะฟักกิ n งฮีโรแล้วน้องสป라이แล้วก็วันมิวค่ะโอ้โหแต่และคนเนี่ยเดือดมากๆเลยค่ะเป็น f i เ e รเลยะคะร้อนแรงค่ะขนลุกเลยนะคะเวลามา เอามาบิดกันนี่ยะคะอืสุดยอดมากๆเลยค่ะแต่ละคนเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแรปเปอร์ของเมืองไทยเลยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าพ่อของอ่ากัมพูชาด้วยนะคะเมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยจะมี ความแบบภูมิใจในนักร้องของแต่ละประเทศเลยนะคะ I think about I'm so proud for both of them guys like is a country Thailand and Cambodia guys is so cool huh I like this MV so much this is is a masterpiece MV this is a amazing MV guys is so hot is t fire guys this is great awesome is a, a collaboration is so great guys thank you so much for watching and supporting my channel สมออกุณแดบองปโอนเตียงออกเมียนตึกเจดโอยบองเมย์โหมดระโหดจะเมย์ก็ขอขอบคุณ f อของเมย์ทุกคนเลยนะคะที่ติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ตลอดมาค่ะ อ uh, I apologize if I say something wrong สมโอยเนี่ยเตียงออกขเนียจุบแต่เรื่องละออละออจา้าขยมสรันเนี่ยสมบองปะโอนสรันเมเต็กๆตแต่สมสรันโอยยจา้าเตียงออกขเนียจุบขเนียเปิดไก่นะจา้าอาจจุมเรียบเรีย ع. ไว้เจอกันใหม่นะคะ See you next time ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะนนน้้อออออออมมมมดีีีััยยูู่่่่ทนนทง,งทเ can't yeah. hold yeah. yeah.